สวัสดีครับ EP นี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อผิดพลาดหรือข้อไม่เข้าใจของนักบัญชีและนักภาษีบางคนนะครับรวมถึงใน EP นี้สำหรับคนที่เป็นนิสิตนักศึกษาเนี่ยยังสามารถที่จะนำไปใช้สอบได้เลยนะครับไม่ว่าในระดับปวช ปวส หรือระดับปริญญาตรีส่วนหนึ่งที่คนมักจะเข้าใจผิดคือเรื่องของผลขาดทุนย้อนหลัง 5 ปีครับผมผลขาดทุนย้อนหลัง 5 ปีเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งซึ่งมีในเฉพาะของภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับว่าปีไหนที่คุณไม่ขาดทุนเนี่ยคุณไม่ต้องเสียภาษีอันนั้นเรารับทราบแต่ขาดทุนดังกล่าวมีการสะสมได้นะครับเช่นคุณขาดทุนมา2ปีพอปีที่3คุณมีกำไรเนี่ยคุณไม่ใช่คุณเอากำไรปีที่3แล้วไปคิดไม่ใช่คุณเอากำไรในปีที่3ไปหักปีที่2กับปีที่1ได้แล้วเสียภาษีทำให้คุณประหยัดภาษีได้แต่หลักการตรงนี้มักจะถูกละเลยนะครับเพราะบางปีบางคนลืมบ้างนับไม่ถูกบ้างนับจากบ้างนับต่อบ้าง ผมจึงมาสรุปเรื่องวิธีการนับขาดทุนย้อนหลัง5ปีให้อย่างชัดเจนนะครับก่อนอื่นเนี่ยขาดทุนย้อนหลัง5ปีที่เราใช้ศัพท์ตัวนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันเป็นขาดทุนหรือกำไรทางภาษีนะครับไม่ใช่ทางบัญชีนะครับหมายความว่าคุณต้องปรับตัวเลขตาม65ตรี65ทวิให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ถึงจะมาเสียภาษีให้ถูกต้องได้2ก็คือเราใช้คำว่านับจากหมายความว่านับขึ้นไป5ปียกตัวอย่างเช่นถ้าปีนี้ปี 2565 คุณมีขาดทุนย้อนหลัง5ปีให้คุณนับต่อจากปี 2565 คือ 64 63 62 61 หรือ 60 นี่คือคำว่า5ปีนะครับและคราวนี้ปุ๊บเนี่ยเราคุณถึงจะนำกำไรขาดทุนดังกล่าวมาหักกบลบกันเป็นยอดเท่าไหร่คือจะเป็นยอดสุทธิผมจึงยกตัวอย่างดูตัวอย่างนี้ให้ดีๆนะครับพอคุณดูไปคุณสามารถใช้ในชีวิตประจำวันหรือไปใช้สอบได้เลยคราวนี้เนี่ยเทคนิคอย่างหนึ่งที่ผมจะให้โดยเฉพาะนักบัญชีนะครับถ้าทำมามือใหม่เนี่ยสมมุติว่าเราต้องการจะหาว่าปี 2564 เนี่ยมีผลขาดทุนเท่าไหร่ผมไม่หาปีนี้นะ แล้วคราวนี้เนี่ยบางคนเข้าใจว่านับเมื่อไหร่คำว่านับคือนับต่อคือ1 2 3 4 5คือ5ปีนี้คุณจะต้องสรุปผลขาดทุนสะสมตัวนี้ให้ปีนี้ให้ได้คราวนี้เนี่ยบางคนพลาดอย่างข้อนี้ถ้าบางคนไม่เข้าใจนับต่อ5ปีหมายถึง1 2 3 4 5อ้าวก็เอา 180,000 หัก 60,000 หัก 120,000 ถึงจะเป็นคำตอบตัวนี้ไม่ใช่นะครับคุณตีกรอบก่อน5ปี นะครับตีกรอบก่อน5ปีแล้วเสร็จปั๊บคุณลองบวกเพิ่มไปสัก 2-3 ปีนะครับอันนี้สูตรของผมนะ 2-3 ปีแล้วคุณก็มาสรุปนะครับโดยส่วนใหญ่ผมมองว่าสักอาจจะ8ปีนับจากวันที่เราคิดเนี่ยก็น่าจะเพียงพอแล้วคราวนี้อย่างเคสเนี้ยคุณก็นำ ตัวเลขนี้นะครับอย่างเช่น225ปุ๊บนะครับไปหักขาดทุนของ715 700นะครับพอไหมไม่พอคุณยังสามารถที่จะหักขาดทุนของตัวนี้นะครับต่อไปได้นะครับคือหักตัวนี้ก่อนนะครับ2ตัวนี้หัก2ตัวนี้ก็คือจะหมดละเสร็จปั๊บคุณถึงจะมาหักของ3ตัวนี้ก็คือ 180,000หักที่5 58 แล้วก็ 61 แล้วก็ 62 คำตอบที่คุณจะได้ก็คือคุณเอา 180,000 หัก 1552 200 60,000 แล้วก็ 162,000 คำตอบที่คุณจะได้ก็คือ 157,200 เป็นขาดทุนสะสมนะครับของปี 64 ซึ่งถ้าปี 64 คุณมีกำไร คุณก็เอากำไรหักตัวนี้นะครับแล้วก็ไปเสียภาษีทำให้คุณเสียภาษีได้น้อยลงนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมตีกรอบก่อนเสร็จปั๊บนับขึ้นไปดูมีขาดทุนยังเหลืออยู่ไหมเช่นของปีอาจจะขยับขึ้นไปสัก2ปีถึง3ปีแต่สูตรที่ผมจะใช้ก็ประมาณนี้ครับประมาณ2ปีนะครับคุณถึงจะได้ตัวเลขนี้บางคนคำนวณผิดครับไปเอา 180,000 หัก2ตัวนี้เพราะมองว่าตัวนี้ไม่เกี่ยวเห็นนะปีที่ปี2558ไม่เกี่ยวอันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆนะครับเอาไว้ใช้สอบเอาไว้ใช้ดูนะครับว่าผลขาดทุนย้อนหลัง5ปีเขาคำนวณอย่างไรครับผม ส่วนใครที่ยังมีคำถามด้านบัญชีและภาษีนะครับสามารถติดต่อพี่นัทได้ทาง Facebook พี่นัท Account&Tax หรือ comment ไว้ใต้ YouTube นะครับหรือถ้าใครอยากจะสอบถามโดยตรงสามารถแอด ID Line NUT 7726856 พี่นัทจะตอบให้ตัวของพี่นัทเองเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ